เวลาเราพูดถึงโดมินิก โซโบสไลสตาร์ดังของลิเวอร์พูลเราก็นึกถึงลูกยิงไกลพลังช้าง การวิ่งแบบไม่มีหมดอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมองเขาในมุมที่ต่างออกไปนิดหนึ่ง เพราะมีเรื่องที่น่าสนใจมากว่าความสำเร็จของเขาเนี่ยเคยถูกทำนายไว้ล่วงหน้า ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่โดยแมวมองนะครับ แต่ด้วยข้อมูลจากวิดีโอเกม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีเอกสาร 2 ชุด ที่ดูเผินๆเหมือนจะมาจากคนละโลกเลย แต่พอเอามาวางคู่กันแล้วมันโหมันน่าทึ่งมาก ชุดแรกก็คือวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทเลยนะคะ ที่ใช้ Machine Learning วิเคราะห์ข้อมูลจากเกม EA Sports FC เพื่อหานักเตะที่มีศักยภาพสูง ส่วนอีกชุดก็คือพวกบทความบทสัมภาษณ์ต่างๆ ที่ตามติดเส้นทางของโซบอสไลมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาลองเชื่อมจุด ระหว่างคำทำนายจากโลกดิจิทัล กับความเป็นจริงในสนามฟุตบอลดู แต่ก่อนอื่นเลยนะ ผมต้องถามก่อนเลย ข้อมูลจากเกมเนี่ยนะ คือมันจะเชื่อถือได้จริงๆอะครับ ค่าพลังในเกมพวกนี้มันก็ถูกกำหนดโดยคนกลุ่มหนึ่งที่ดูฟอร์ม แล้วก็ให้คะแนนไปตามความรู้สึกหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวิทยานิพนธ์ฉบับนี้เลยที่ชื่อว่า การทำนายศักยภาพการเติบโตของนักฟุตบอลในเกม EA Sports FC คือผู้วิจัยเองก็ตั้งคำถามเดียวกันเลยค่ะว่า ข้อมูลมหาศาลที่ถูกเก็บมาหลายปีในเกมเนี่ย มันมีสัญญาณบางอย่างซ่อนอยู่ไหมที่จะบอกอนาคตได้
อ๋อ
ซึ่งมันต่างจากข้อมูล GPS ที่นักเตะใส่ในสนามนะคะ อันนั้นจะบอกเรื่องกายภาพณปัจจุบัน แต่ข้อมูลในเกมมันพยายามจะวัดทักษะที่ซับซ้อนกว่านั้น
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยคำทำนายนี้กันเลยดีกว่า ว่าอัลกอริทึมมันไปเจออะไรเข้า
หลักการของงานวิจัยนี้นะคะ คือทีมวิจัยเนี่ยเขาดึงข้อมูลนักเตะจากเกม EA Sports FC ย้อนหลังไปเลยตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2023 แล้วก็ใช้ Machine Learning มาวิเคราะห์ เพื่อคัดกรองนักเตะที่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า ศักยภาพสูง ซึ่งคำจำกัดความนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะคำว่าศักยภาพสูงนี่มันตีความได้หลายแบบมาก มันคือนักเตะที่พลังเยอะๆอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย คือโมเดลได้ไม่ได้มองหาคนเก่งณปัจจุบันนะคะ แต่มองหาคนที่จะก้าวกระโดดในอนาคตคำจำกัดความที่โมเดลใช้ก็คือ ผู้เล่นที่จะมีค่าพลังรวมเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 89 แต้มใน 3 ปีข้างหน้า แล้วเคยมีค่าพลังรวมแตะระดับ 76 อย่างน้อย 1 ครั้ง ซึ่งกลุ่มนี้พอลองคัดออกมาแล้วนะคะ คือผู้เล่นระดับท็อป 10%ของเกมทั้งหมดเลย
โอ้โห
นิยามละเอียดมาก คือไม่ได้หาแค่คนที่จะเก่ง แต่หาคนที่จะเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปถึงระดับท็อปได้ แล้วในบรรดานักเตะทั้งหมด มีคนที่เข้าข่ายนี้เยอะแค่ไหนครับ
น้อยมากค่ะ ในชุดข้อมูลทั้งหมดที่มีผู้เล่น 40,000 กว่าคน มีผู้เล่นที่เข้าข่ายตามนิยามนี้แค่ 6.44%เองค่ะ
โห
นี่คือกลุ่มที่หาเจยากจริง ๆ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย
โอเค มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับ อะไรคือปัจจัยที่โมเดลใช้ในการแยกเพชรออกจากกรวด ผมเดาว่าแฟนเกมส่วนใหญ่นะ คงคิดถึงความเร็ว การยิงคมๆอะไร
และนี่แหละค่ะ คือส่วนที่ทำให้ทุกคนต้องอะเลย จากการวิเคราะห์นะคะ โมเดลพบ 5 คุณสมบัติหรือฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดในการทำนาย และมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดกัน อันดับหนึ่งเลยก็คือการคุมบอลหรือ ball control
การคุมบอลเหรอครับ
ค่ะ ตามมาด้วยอันดับ 2 การจ่ายบอลง่ายๆ หรือ short passing
จ่ายสั้นๆ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ อันดับ 3 การเลี้ยงบอลหรือ dribbling อันดับ 4 คืออายุ ยิ่งอายุน้อยยิ่งมีโอกาสพัฒนา และอันดับ 5 คือความนิ่งหรือ mental composure ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสามอันดับแรกไม่มีทั้งความเร็วหรือการยิงเลยเหรอครับ นี่มันสวนทางกับความเชื่อของคนเล่นเกมส่วนใหญ่เลยนะ เวลาเราเล่นโหมด career ก็จะมองหานักเตะ speed จัดๆก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ มันบอกเราว่าอัลกอริทึมมองว่ารากฐานทางเทคนิคที่มั่นคงมาก ๆ อย่างการคุมบอล การจ่ายบอลสั้น การเลี้ยงบอลเนี่ย มันเป็นตัวบ่งชี้ศักยภาพในระยะยาวได้ดีกว่าทักษะที่หวือหวาอย่างความเร็วอีก
อ๋อ เพราะมันเป็นพื้นฐานที่ต่อยอดได้
การเล่นที่ซับซ้อนขึ้นได้ในอนาคต
แล้วปัจจัยที่ 5 ล่ะครับ ความนิ่ง mental composure อันนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจไม่ใช่เทคนิค
ใช่เลยค่ะ การที่ดาวรุ่งคนหนึ่งจะรับมือกับความกดดันในสนามใหญ่ได้ดีแค่ไหน มันมีผลอย่างมหาศาลต่อการพัฒนาฝีเท้า ซึ่งโมเดลสามารถจับสัญญาณนี้ได้จากค่าพลังในเกม แล้วโมเดลที่ทำงานได้ดีที่สุดในงานวิจัยนี้คือ Random Forest ซึ่งมีความแม่นยำหรือ precision สูงมาก
สูงมากนี่คือ ถ้ามันชี้ว่าใครมีแววก็คือใช่เลย
พูดง่ายๆคือแบบนั้นเลยค่ะ คือโอกาสที่จะชี้มั่วๆเนี่ยมีน้อยมาก
แต่มันก็ต้องมีโอกาสผิดพลาดบ้างใช่ไหมครับ ในงานวิจัยเขาได้พูดถึงกรณีที่โมเดลทายผิด หรือ false positives บ้างไหมครับ คือมีนักเตะที่โมเดลบอกว่าใช่แน่ แต่สุดท้ายก็ไม่รุ่งบ้างหรือเปล่า
มีพูดถึงค่ะ ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่สำคัญของทุกโมเดลเลย ผู้วิจัยก็ยอมรับว่ามีกรณี false positive อยู่เหมือนกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากปัจจัยนอกสนามที่ข้อมูลในเกมมันวัดไม่ได้ เช่นอาการบาดเจ็บรุนแรง ปัญหาทัศนคติ หรือการย้ายทีมที่ผิดพลาด
อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ อัตราความสำเร็จของมันสูงกว่าอัตราความล้มเหลวอย่างมีนัยสำคัญ และเพื่อพิสูจน์จุดนี้นะคะ ในวิทยานิพนธ์เนี่ยเขาได้ระบุชื่อผู้เล่นที่โมเดลทำนายได้ถูกต้อง หรือ true positive ไว้ 3 คนเป็นตัวอย่างเลย และหนึ่งในนั้นคือเด็กหนุ่มชาวฮังการีอายุแค่ 16 ปีตอนนั้น มีค่าพลังรวมแค่ 64 เองค่ะ
64 เองเหรอ
ค่ะ แต่โมเดลกลับส่งสัญญาณเตือนว่าเด็กคนนี้แหละคือผู้เล่นที่มีศักยภาพสูง เด็กคนนั้นก็คือโดมินิก โซโบสไล สุ
ดยอดเลย แสดงว่าโมเดลนี้ไม่ได้แค่ทำนายถูก แต่เลือกถูกคนมากๆด้วยซ้ำ แล้วเด็กอายุ 16 ที่มีพลังแค่ 64 คนนั้น ณ ตอนนั้นเขามีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ ถึงขนาดที่ข้อมูลมันมองเห็น แต่คนอาจจะยังมองไม่เห็น
ซึ่งคำตอบมันอยู่ในเรื่องราวชีวิตวัยเด็กของเขาเลยค่ะ โดมินิก โซโบสไลเกิดที่เมืองซีแกสแฟวาประเทศฮังการี ชีวิตของเขานี่ผูกพันกับฟุตบอลมาตั้งแต่จำความได้เลย โดยมีคุณพ่อซอโซโบสไลซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพ เป็นโค้ชคนแรก แล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลกับเขามากที่สุด
พอพูดถึงการควบคุมบอลที่เป็นปัจจัยอันดับหนึ่ง มันทำให้นึกถึงเรื่องเล่าของเขาเลยนี่ครับ ที่ว่ากันว่าคุณพ่อให้เขาฝึกเลี้ยงบอลหลบขวดพลาสติกตั้งแต่อายุ 3 ขวบ เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงเหรอครับ
เป็นเรื่องจริงค่ะ บทความหลายชิ้นยืนยันตรงกันเลย พ่อของเขาเล่าว่าตอนนั้นที่บ้านไม่มีสนามหญ้า ก็เลยเอาขวดน้ำพลาสติกมาตั้งเรียงกันในบ้าน แล้วก็ให้โซบอสไลเลี้ยงบอลซิกแซกไปมา ถ้าขวดล้มก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย
โห
ทำซ้ำๆแบบนั้นทุกวันเลยค่ะ นี่คือการปลูกฝังทักษะการควบคุมบอลและการเลี้ยงบอล ซึ่งเป็นปัจจัยอันดับ 1 กับ 3 ที่โมเดลเจอ ตั้งแต่อายุแค่ 3 ขวบ
โหดมาก และยังมีอีกเรื่องที่ผมได้ยินมาแล้วทึ่งมาก คือเรื่องที่พ่อเขาให้กำลูกกอล์ฟไว้ในมือตอนซ้อม เพื่อไม่ให้ติดนิสัยดึงเสื้อคู่ต่อสู้
เพื่อให้มันกลายเป็นสัญชาตญาณไปเลย
ให้กำลูกกอล์ฟนี่มันสุดยอดไอเดียเลยนะ แต่ก็แอบโหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหมือนฝึกวิทยายุทธเลย
แต่ผลลัพธ์มันก็พิสูจน์แล้วว่า work จริง ๆ ค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคุณพ่อของเขาก่อตั้ง Academy ของตัวเองที่ชื่อว่า Phoenix Go ซึ่งไม่ได้เน้นเรื่องพละกำลังหรือแท็กติกที่ซับซ้อน แต่เน้นสอนเทคนิคฟุตบอลอย่างเข้มข้นมากๆ โซเบอร์สไลเคยให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยลูกบอลคือออกซิเจน บ้านคือสนามฟุตบอล
โอ้โห
เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปที่ไปดูหนังเล่นเกม แต่เขาเลือกที่จะอยู่กับฟุตบอลตลอดเวลาเลย
เหมือนกับว่าอัลกอริทึมไม่ได้แค่เดา แต่กำลังอ่านร่องรอยของการฝึกฝน เป็นหมื่นๆชั่วโมงที่ถูกบันทึกไว้ในค่าพลังของเกมนั่นเอง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ปัจจัยสำคัญที่โมเดลเจอ จะตรงกับสิ่งที่เขาถูกเคี่ยวกรำมาทั้งชีวิต
ถูกต้องค่ะ มันคือการเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากว่า ข้อมูลในเกมมันสะท้อนทักษะที่ถูกสร้างขึ้นมาจากโลกความจริงได้จริง ๆ และหลังจากที่อัลกอริทึมทำนายไว้นะคะ เส้นทางอาชีพของเขาก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
เขาเริ่มต้นกับทีมสำรองของ Red Bull Salzburg แล้วก็ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่สร้างชื่อที่นั่น ก่อนจะย้ายไปแอร์เบไลป์ซิกแล้วสุดท้ายก็คือลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาล 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 70 ล้านยูโร กลายเป็นนักเตะฮังการีที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ไปเลย
ตลอดเส้นทางนี้เขาก็ได้รับคำชมเยอะมาก เจสซี่มาร์ชอดีตโค้ชของเขาที่เซาท์บวก เคยเปรียบเทียบเขาว่าเป็นเดวิดเบคแคมยุคใหม่เลยนะคะ
โอ้โห
เพราะความสามารถในการวางบอลด้วยเท้าขวาที่แม่นยำมาก แต่มีความคล่องตัวและการเคลื่อนที่ที่มากกว่า ซึ่งเป็นคำชมที่สูงมากเลย
ส่วนที่บ้านเกิดในฮังการีไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เขาคือความหวังของคนทั้งชาติ จนได้ฉายาว่า The Next Puskas ตามชื่อของเฟเรนซ์ พุสกัส ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศ และที่น่าทึ่งคือ เขาได้เป็นกัปตันทีมชาติฮังการีด้วยวัยแค่ 21 ปีเองนะ
ค่ะ ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปที่ปัจจัยเรื่อง mental composure อีกครั้ง ว่าเขาต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งขนาดไหนถึงจะรับบทบาทนี้ได้ตั้งแต่อายุเท่านี้ และสิ่งที่พิสูจน์ว่าคำทำนายเหล่านั้นไม่ได้เกินจริง ก็คือสถิติในสนามค่ะ ถ้าเราดูข้อมูลจากฤดูกาล 2025-26 จะเห็นภาพที่ชัดเจนมาก ว่าเขาไม่ใช่แค่นักเตะเทคนิคดี แต่เป็นหัวใจของทีมในสนามจริง ๆ เขาเป็นผู้นำของทีมลิเวอร์พูลในสถิติสำคัญถึง 6 ด้านเลยนะคะ
6 ด้านเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ เขาเป็นอันดับหนึ่งของทีมในด้านการพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย การจ่ายบอลทะลุไปข้างหน้า การสร้างจังหวะยิง การเข้าสกัดชนะ การเข้าสกัดและตัดบอลรวมกัน แล้วก็การแย่งบอลกลับคืนค่ะ
โห ฟังดูเยอะมากเลย แต่สถิติอย่างการพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายนี่ มันสำคัญยังไงครับ
สำคัญมากค่ะ มันหมายความว่าเขาคือคนที่เปลี่ยนเกมจากแดนกลางไปสู่แดนหน้าด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่รอรับบอล แต่เป็นคนสร้างความอันตรายด้วยการเลี้ยงบอลฝ่าขึ้นไปเอง
อ๋อ คือเป็นคนขับเคลื่อนเกม
เตะหมายเลข 10 ที่เน้นแต่เกมรุกไปเลย สถิติพวกนี้มันบอกเราว่าเขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องจริง ๆ ทั้งรุกและรับ นี่คือการเติมเต็มศักยภาพที่โมเดลเคยทำนายไว้เมื่อหลายปีก่อนให้กลายเป็นจริง
และอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือความเชื่อมโยงของเขากับสตีเวนเจอราร์ด โซโบสไลบอกเสมอว่าเจอราร์ดคือไอดอลของเขา เขาเลือกที่จะรับเสื้อเบอร์ 8 ซึ่งเป็นเบอร์ที่มีความหมายมากกับสโมสร และที่น่าประทับใจที่สุดคือ เขามีรอยสักเป็นคำพูดของเจอราร์ดบนแขนของเขาด้วย
ใช่ค่ะ ประโยคที่ว่าพรสวรรค์คือพรจากพระเจ้า แต่หากปราศจากความมุ่งมั่นและความถ่อมตนอันน่าเหลือเชื่อ มันก็ไร้ค่า เป็นคำพูดที่สรุปตัวตนของเขาได้ดีมากๆเลย
ซึ่งก็มีเรื่องเล่าได้ว่ารอยสักนี้มาจากการพนันกับคุณพ่อเขาเอง พ่อบอกว่าจะยอมจ่ายค่าสักให้ ถ้าเขาทำลายสถิติการวิ่งในช่วงทดสอบความฟิตที่เซาท์เบิร์กได้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ทำได้สำเร็จ
โห
มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ของเขาจริง
และมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่บทความต่างๆ พยายามเปรียบเทียบเขากับเจอราร์ดมาตลอด ไม่ใช่แค่เรื่องเบอร์เสื้อ แต่เป็นทุกมิติเลย ทั้งพลังการยิง การจ่ายบอล การเล่นเกมรับ แล้วก็ภาวะผู้นำ ซึ่งโซบอสไลก็กำลังแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีคุณสมบัติเหล่านั้นจริง ๆ
จาก เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ เราได้เห็นภาพที่น่าทึ่งมาก จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ข้อมูลตัวเลขในวิดีโอเกม ที่อัลกอริทึมชี้เป้าไปที่เด็กคนหนึ่งได้อย่างแม่นยำ ไปจนทีมการได้เห็นว่าการเลี้ยงดู การฝึกฝนอย่างหนัก และทัศนคติที่ถูกต้องของนักเด็กคนนั้นทำให้คำทำนายกลายเป็นจริงขึ้นมา มันเป็นการบรรจบกันของโลกข้อมูลกับโลกความจริงที่สมบูรณ์แบบมาก
ใช่ค่ะ แต่มันก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดต่อนะคะ ซึ่งก็มาจากในงานวิจัยเอง ในวิทยานิพนธ์ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ปัจจัยด้านจิตใจ อย่างเช่นแรงจูงใจความมุ่งมั่นเนี่ย เป็นสิ่งที่วัดผลได้ยากมาก และอาจจะไม่ได้อยู่ในข้อมูลของเกม EA Sports FC ทั้งหมด
อืม
ซึ่งนี่ก็ถือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่ง
แต่ใน 5 ปัจจัยสำคัญที่โมเดลพบ ก็มีความนิ่งหรือ mental composure อยู่ด้วยนี่ครับ ซึ่งก็เป็นด้านจิตใจเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจ มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ ที่โมเดลพอจะจับต้องได้ แต่เรื่องราวชีวิตของโซบอสลาที่เราได้เห็นกัน มันเต็มไปด้วยสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากนั้น มันคือความมุ่งมั่นและความถ่อมตนอย่างที่ปรากฏในรอยสักของเขานั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้อมูลตัวเลขอาจจะยังวัดได้ไม่ทั้งหมด
งั้นมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้สำหรับอนาคตของวงการวิเคราะห์ข้อมูลในกีฬาเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ ในขณะที่วงการกีฬากำลังมีข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจาก GPS กล้องติดตามตัว หรือเซ็นเซอร์ต่างๆ ทีมสโมสรจะเริ่มมองหาวิธีวัดผลและค้นหาคุณสมบัติทางจิตใจที่มองไม่เห็นเหล่านี้ได้อย่างไร
อืม
การปฏิวัติมันไม่บองครั้งต่อไป อาจจะไม่ใช่แค่การวัดผลทางร่างกายและเทคนิค แต่บางทีอาจจะเป็นการพยายามวัดความคิดและจิตใจของนักกีฬาให้ได้อย่างแม่นยำ ซึ่งถ้าทำได้มันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการเฟ้นหานักกีฬาไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ